7 เดือนกับ5 เดือน นั่นไหมพูดไหม นั่งเฮี้ยงกันไหม ขบุญ ขบุญ
เบิ่งพ่อใหญ่
ขบุญเอ้ย แก้วแก้วหันมานี่แก้ว เออนั่นแหม่ มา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  พูดนะ
จับปูใส่กระด้ง
เออจับปูใส่กระด้ง ฮะ กระบุญ บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่ครับช่วงนี้ โอ้คือทั้งหมดก็คือเกี่ยวกันตึดๆอยู่เนาะ หมู่บ้านเมื่อก่อนเขาก็เกี่ยวกัน บ่ผมมาทางกันทวิชัยกันทราวิชัยนี่นะ กันทรานี่นะ
มาอยู่ซื่อๆเนาะ
เบิ่งมาให้ทายทายนะพุ่นนะ นี่แม่ผู้เฮียงเฮียงกันดู
เอ้ยบ่ยอมนั่งแล้ว ปูเนาะจับอยู่ซื่อๆมันสิได้ กูบอกอีปูมันไต่หนี
แหน่มาละปูตัวนี้นะปูตัวนี้นะ
เอานั่งนั่งนี่นั่งเอานั่ง
เออ5 เดือนครับ เพิ่นนี่7เนาะ
7 เดือน
เนาะเธอก็ว่ามัน
7 เดือนแล้ว
โอ้ อันนั้น24
วันที่21
ร้านอีนี่24
ก็แข็งกว่า
อยู่นี่นี่ได้7 โล 7อยู่นี่ลูกมันได้7
กินข้าวแล้วไหมเขากินข้าวแล้วไหม
<laughs> เขาสิกินแล้วนะเอากินเอากินเอา
ป้อนได้
ได้3 เดือนกว่า
3 เดือนป้อนได้
นี่บ่ทันได้กินอยู่
นมบ่ไหล
มันกินมันกินแต่ว่าปีกินไม่น่ามันกับ น้ำนมมันแพ้มันสิแพ้มันสิผิดไปมันก็น้ำนมก็บ่มีไปเลย
มันกู้ได้ตลอด น้ำนมกู้กินได้ตลอดกินน้ำร้อนกินน้ำต้ม
กินน้ำโคกค่ะอีหล่ะ
กินแต่น้ำโคก
เออไปซี
ก็บ่มาแล้ว
มันนี่อัน
ก็บ่มาแล้ว
เพิ่นบอกว่ายากำเย็นไม่เอายากระบุนไปพิษขบุนเอียงเพิ่นพิษช้ำแดงพิษอัน พระบุญเพิ่นเอาเพิ่นพิษน้ำนมบ่มา เอาผลยากินกินหลายปานใดกินอยู่สองอื่น
กู้ได้ มันกู้ได้
บ้านไหนล่ะเพื่อน
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
มันไปมา
นั่งไปมา
โอ้ยอ้วน มันเห็นมันจะ อ้วน
อีพียูเอาพาเมนแล้วเข้าเม
ผู้หญิงบ่
เออ
มันคือว่าหยัง
แจ็คไหม
ขาว
แจ็ค
ขาว ผู้หญิงขาวๆ
เออ
กิ๊กกี้ แก้ว
บ่แม่นมันคือ
อยู่นี่หมูก็เก่าอยู่หั่นบ่ล่ะหมู
ที่ตัวบ่
หัวบอกแจ็คล้อๆไหมหัวเมียบอกแจ็คล้อๆไหม
หมูอีหยังก็อีจิกนี่หยังก็อีสูงๆใหญ่ๆคนชาติไต
บ่เมียนอันนั้นบ่เมียน
อีอัน
บุรีรัมย์
อีนั่นอยู่จังได๋กัน อีอยู่นำมึงดีๆอีบ่มีลูก
พี่ทิพย์อยู่ไสล่ะ
ถือจกข้าวเหนียวนะ บ่ทันได้จกดอก ท่านกำบ่ทันได้
อืม เก่งแท้ว่า หืมเก่งแท้ว่า
อืม
อารมณ์ดี เออแพงขวัญเอ้ย อารมณ์ดีแท้คืออารมณ์ดีแท้
ไปจังไดเนาะเพราะว่าเนาะ
อุ้ยยิ้มสวย
อยู่ผู้เดียว
อืม
อยู่ผู้เดียวก็กินโลด ก็บ่อยากเนาะ ไปเอาคนยกไข่มาทำนี่แหละนี่หมอนนอนสาม
เลี้ยงม่วนเลี้ยงม่วน
จักนอนแล้วนี่
นี่นอนสุดท้ายแล้วนี่มันเหลี่ยมแล้วมันเริ่มสุกแล้วอีกสองมือก็
อืม
สามนอน
อีกสองมือก็เป็นดักแด้
อืม
นั่นก็เป็นอันนั้น
20,000เป็นดักแด้โอ้มันเข้าปากก่อนไหม
มันจะเข้าปาก
อืม
ใส่จอเจ้า
คุณเอกอยู่ข้างนอก เออคุณ
เออ จอ
มันกำลังทองแดง
อืมมันสิสุกแล้วเนาะ
เรียกแค่สองมือก็สุก
เอาเลือกแม่พันธุ์ไว้ไปบัดนี้
บ่เรียกเดี๋ยวก็ตอนมันเป็นอันนั้นเลยจังเรียก
เป็นฟักเหลือง
นั่นเด้แม่มัน
เลือกไว้
นุ่นหมูมันออกบีมาเนี่ยเมื่อมันไข่ครับอันนั้นอยู่อีหยังมันเย็ดเย็ดไข่เบิดอยู่
เออ <laughs> เอาตัวบี
บี้ไว้ก็เอาไข่แล้วลูก
มันออกจากไข่นั่นมันสุกรุ่นหมูบ่ได้สาวน้ำหมู มันบ่ได้สาวไหมน้ำหมูสุกรุ่นหมูก็เลย
ก็เลยได้ไข่
อืม ไป
ได้ไข่
มาแล้ว อีหลาน้อย แพงขวัญ แพงน้อย แพงเอ้ยแพงน้อยเป็นจั่งใด หืออาย
เกิน
เขิน <laughs> โอ้ยยายไปเอาไม้มาแต่ไสคักแท้ โอ้คักกว่าหลายเท่านะ คิกิ คิกิ คิ
เกิน
<laughs> ฮะ เขิน คิกิ คิกิ คิติ คิกิติ ฮะ ฮะ แพงน้อย แพงน้อยเอ้ย แพงน้อย
เจ้า
แพงน้อย ฮะ
ได้เอา
หือ แพงน้อย
เอา
ฮะ ฮะ กิติกิติ
แจ๊ะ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 
ฮะ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะพอ
ฮะ <laughs> ฮะ ฮะ เฮ้ย คนนี่ หึ หึคนนี่ คนน้อยนี่ คนน้อยนี่ ไป ออกไป ไป ป๊าดเราไปหาใหม่มาได้จั่งใด
ตามเบอร์
หอระฆังยายต้นหอระฆังสี่ต้นอลังการอีหลี ป๊าด ต้นใหญ่คัก
อ๋อข้างในผู้ใดเป็นปีแล้วเนาะ
อืม หอระฆังไง
ตีจังไดใหญ่ปานนั้น ตีจังไดใหญ่ปานนั้น
เสาหอระฆังสี่เสานี่ป๊าดเจ้าเบิ่งติล่ะใหญ่กว่าเสาหมู่นี้อีกน่ะ
นี่แม่แป้นจังซี่แม่
อืม
ทำหอระฆัง เฮ็ดละล้านบ่อยู่เด้ เฮ็ดละล้าน
ไปลงไปอัน แป้นมันใหญ่เนาะโอ้ยสวรรค์ไม่ได้ใหญ่ๆ มันแม่นทั้งต้นเลยน่ะเขาพาทั้งต้นเลย เอาเบิ่ง หนึ่งสอง แพงน้อย น้อยเอ้ย น้อยเอ้ย แพงน้อย กิ๊กกี้ กิ๊กกี้ นี่มันแย่ปากเจ้าของแหม เอาลงก่อน <laughs> เอานะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าฝ่าอย่าฝ่า
บัดนี้มันน้ำบ่ลงนี่สิไปคนอันนี้บัดนี้ คนมันกี่ซ้อน
อ้าวไม่กี่ซ้อนเมื่อคืนอยู่ในหู
อยู่ในหู
มันอยู่ในน้ำยำยำตัว
ที่ร่นเบาๆได้บัดนี้
เออบ่ยากใครทัก เดี๋ยวใครอันนี้ปาดโถงามเนาะ
ไปบ่
พ่อเราบ่เธอ
ตอนเด้เพิ่นเอาไปขายซะ
โอ้ยจะมาตักเอาได้อีกเป็นหาบพุ่น หลายหาบพุ่น
มันอันขึ้นสูงบ่เฮาออกแล้วมันก็ขึ้นบ่ยาย
มันก็เกิดซุมื้อแหละ
นี่แม่หัวควาย
เธอหันมา เออ
ตะกี้กันมาเฮ็ดหน้านี่ เสีย
เสียส่วนเอา
เสียส่วนใส่ บ่มีมันสิใส่หลายตะกี้มันงามมันน้ำเลย
คนบ่ลงใส่
เอาฝนก็ตก นี่มันฝนบ่ดีมันน้ำบ่หลายนี่ น้ำบ่ได้ไหลแล้ว
ไปพ่อละ
แม่ถือว่า
ซ้ำนี่ครับผม
นี่ไป
ไป กิกกี้ จ๊ะเอ๋ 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 ตื่นใหม่เนาะ มันตื่นใหม่นี่ อีหล่าตื่นใหม่ที ฮะ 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 หืม กิกิ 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 กิกิ
อร่อยนั่นที่เห็น
หืม
อร่อยนั่นที่เห็น
<laughs> หืม อืม ตบมือแปะแปะ
แปะ มือแปะแปะ
กิกิ
อ่ะ
ออกมา
เรียกแปะออกมา
กิกิ แก้ว
มือแปะ
ยกมือแปะแบบให้ออกมา
ฮะ
เรื่องของแขนแดงแดงแดงหัวมัน
ฮะ ฮะ
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงแดงแก้มแดงแดงแดงอย่าดูออกมา
แก้มแดง
อืม